คือด้วยความที่แทนเป็นลักษณะคล้ายๆมีแฟนคลับมีฐานแฟนคลับที่ผู้ติดตามใน Facebook ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็น นักเรียนมัธยมซะส่วนใหญ่ ค่ะก็เลยเขาก็เลยใช้แทนเนี่ยแหละเป็นกระบอกเสียงที่จะแชร์ข่าวสารให้น้องๆใช่ค่ะประมาณนั้น
ก็มาวันชิงเลย นะมาวันชิงเลยก็ได้แชมป์ไปเลย
คุณอย่าทำเป็นสนิทกับพวกเรานะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
นิดนึงไหนๆก็ไหนๆแล้วคำว่า top five guru เนี่ยมันจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าทีมฟุตบอลที่คุณชื่นชอบเนี่ย
ครับ
ขอสักอย่างที่แบบว่าคนเขาคิดไม่ถึงหรืออะไรยังไงมีไหม
หญ้าที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเขาหลายคนน้อยคนจะรู้แล้วว่าเอามาจากไหน
มาจากไหนฮะ
จริงๆแล้วเอามาจากมาเลเซียนะครับ
แล้วทำไมคุณชอบแจ็ควิลเชียร์
ผมเล่นสไตล์แกครับผมชอบลุยๆครับ
สไตล์หมูหมูเองนะ
สไตล์ไหนเจ็บบ่อยๆ
สไตล์
เจ็บบ่อย
เสียบอย่างนั้นนะครับผมชอบ
โคตรหมูเลยแจ็ควิลเชียร์เนี่ย
อาร์เซนอลมีโครงสร้าง 3 ส่วนครับ คือโครงสร้างในส่วนของเจ้าของทีมคือสแตนโคเรนเก้ 93.6% ที่ถือ standard ที่ถือ stake นี้อยู่นะครับจ้างบอร์ดบริหารมาคือทางราอูลซานิฮี เอดู วินายเบเดกาเซมรุตฟามี่แล้วก็ทีมงานที่เป็นบอร์ดครับที่เขาเรียกบอร์ดบริหาร director เขาเนี่ยหนึ่งกลุ่ม แล้วก็เป็นตัวโค้ชตั้งแต่มิเกล อาร์เตต้ายาวไปจนถึงผู้เล่นจนถึงสตาฟโค้ชแล้วก็ตามแต่แล้วก็แฟนบอล
สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Top 5 Guru นะรายการที่จะคัดหากูรูประดับวงการฟุตบอล
ครับ
นะครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะเราก็ได้เห็นลีลาของหลายๆคนที่เข้ามาออดิชั่นกับเรานะสัปดาห์นี้ก็เหมือนกันไปดูกันครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะสนุกสนานแล้วก็ มีความฮาขนาดไหนกันบ้าง
เราคัด 10 คนนะใช่ไหมเพื่อที่จะแบบว่าเราเข้มข้นเข้าไปเรื่อยๆ แล้วผู้ชนะเนี่ยจะมีแพ็กเกจ
ไปไหนครับ
ท่องเที่ยวญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แล้วมีเงิน pocket money เอ้ยใช่ไหมเรามาดูกันว่า สัปดาห์นี้จะมีใครเข้าตาคุณผู้ชมบ้างนะครับไปชมกันครับ
ตอนแรกเหมือนจะไม่ตื่นเต้นแต่ตอนนี้คือตื่นเต้นมากๆเลยค่ะมือสั่น ก็เตรียมมาพอสมควรค่ะเขาฝึกพูดบ้างอะไรเงี้ยกลัวแบบว่ากรรมการจะไม่เข้าใจสิ่งที่เราพูดอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยคือต้องบอกนิดนึงก่อนที่จะไปคุยกับน้องเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นแฟนบาเยิร์นมิวนิกนะ ผมเนี่ยเป็นแฟนบาเยิร์นมิวนิกชนิดแบบ อันนี้เรื่องจริงเลยนะ ผมเชียร์มาแล้ว คืออายุแค่20กว่าเนาะแต่ว่าเชียร์มาประมาณ40 ปีแล้ว
ปล่อยน้องเขายืนเคว้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเพราะว่าเรามีเวลามาสัก3 ชั่วโมงที่น้องต้องยืนตรงนี้คุยกับเรา
ไอ้บ้า
สบายๆแล้วผมขอผมเกริ่นก่อนผมจะได้สบายใจ ผมว่าตำแหน่งที่หนึ่งที่ผมเว้นเอาไว้เนี่ย ยืนคู่กับน้องอีกคน
เอาตกลงที่หนึ่งคู่
แต่ตอนนี้ผมว่าน้องเขาเบียด
<laughs> เบียดเป็นที่หนึ่ง
เบียดเป็นที่หนึ่ง
แล้วไอ้น้องนั้น
ฝั่งนู้นอาจจะเป็นหนึ่งครึ่ง ผมคงให้ที่สองไม่ได้
เข้าใจแล้วเริ่มไอ้คนที่ขาดของเป็น
ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อนางสาวธนัชชาจันงามนะคะ ชื่อเล่นชื่อแทนค่ะ อายุ 21 ปี ปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ คณะไบโอเทคโนโลยีสาขา food ค่ะ แล้วก็จบหลักสูตรการทำขนมฝรั่งเศสนะคะ จากโรงเรียนเลอกอร์ดองเบอร์ดุสิตค่ะ แล้วก็เป็น brand ambassador ของโครงการ FC Bayern Youth Cup Thailand ค่ะ
ถามนิดนึงว่า brand ambassador ของไบเยิร์นนี่ต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประชาสัมพันธ์งานเป็นโครงการเยาวชนนะคะเราก็จะคือด้วยความที่แทนเป็นลักษณะคล้ายๆ มีแฟนคลับ มีฐานแฟนคลับที่ผู้ติดตามใน Facebook ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็น นักเรียนมัธยมซะส่วนใหญ่ ค่ะ ก็เลยเขาก็เลยใช้แทนเนี่ยแหละ เป็นกระบอกเสียงที่จะแชร์ข่าวสารให้น้องๆ ใช่ค่ะประมาณนั้น
เอาพูดถึง Top Five Guru มันก็ต้องพูดถึงเรื่องของฟุตบอล วันนี้เรารู้เรื่องของบาเยิร์นมิวนิกคราวนี้เนี่ย พอจะไปพูดถึงลีกอังกฤษบ้างได้ไหม
ก็ ค่อนข้างยากสำหรับแทนนะ
ไม่เป็นไรเอาสักทีมที่แบบรู้สึกว่าเรา เข้าปากมากหน่อย อยากจะให้วิเคราะห์สักหนึ่งทีม เราเลือกมาที่เราคิดว่า
ลองวิเคราะห์สักทีมหนึ่งคือทีมไหนก็ได้ ทีมไหนก็ได้เรา ไม่มีการเขาเรียกอะไรอ่ะเราไม่มีการ ชี้นำ
ชี้เป้าไม่มี น้องก็บอกพี่ นี่มันตัวอะไรไม่ใช่เป็ดน้ำนะไม่ใช่เป็ดนะไม่ใช่นะบาเยิร์นมิวนิกฤดูกาลนี้สถานการณ์เองไม่ค่อยดี
ใช่
นะจะป้องกันแชมป์ได้ไหมยังไงเชิญเลย
ค่ะแทนคิดว่ามันเรื่องของฟุตบอลมันอยู่ที่ความไม่แน่นอนนะคะแล้วก็แทนคิดว่าเขาก็ค่อนข้างทำการบ้านหนักอยู่ก็ อย่างเราก็เป็นคนที่เชียร์อยู่แล้วแทนก็ให้กำลังใจเต็มที่แล้วก็ดูฟอร์มเขาตลอดค่ะ
คิดว่าไงอะปีนี้จบยังไง
ก็น่าจะจบสวยนะคะ ใช่น่าจะจบสวยอยู่แล้วแหละใช่แทนก็
ถึงแชมป์ไหม
ดูสถานการณ์แล้วก็ น่าจะตีตื้นขึ้นมาได้ค่ะ
โอเค
ครับผม
ประมาณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็มาวันชิงเลย นะมาวันชิงเลยก็ได้แชมป์ไปเลย
ค่ะพี่ๆน่ารักค่ะก็คือแบบช่วยลดความตื่นเต้นไปได้เยอะเลยตอนแรกก็แอบเครียดว่าอาจจะแบบทำได้ไม่แบบไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพี่ๆเขาน่ารักแล้วก็ชวนคุยเก่งค่ะใช่
พี่มีปฏิกิริยาตลอดเวลาเลย
คืออย่างนี้พี่จะบอกว่าคือน้องเขาก็มีความน่าสนใจมันสำหรับเนี้ยคือเป็นคนที่ทำให้คนติดตามได้
ใช่ใช่
แต่นี้สิ่งที่พี่ติดคือเขามีความรู้แบบเจาะลึกก็คือไบเยิร์นมิวนิกแต่ว่าความเป็นกูรูที่เรามองหาเนี่ยมันต้องรอบตัวนะ
สำหรับผมไม่มีเหตุผลครับ คือสิ่งที่เพชรพูดมาเนี่ยไม่ได้เข้าหูผมเลย ตกไปเลยหนึ่งเขา
ถามกูทำไม
ผมต้องถามว่าเหตุผลของพี่ก็คือของพี่
ถ้าอย่างนี้มึงไม่ต้องถามเอาที่น้องสบายใจ
สบายใจมาก
ครับ
ก็พร้อมเต็มที่ครับวันนี้ครับโอ้โหต้องบอกว่า Top 5 Guru นี่เป็นอีกหนึ่งรายการที่อยากจะมาเป็นหนึ่งใน Top 5 Guru ให้ได้แล้ววันนี้ผมเตรียมความพร้อมมาอย่างเต็มที่ทีเดียวครับเต็มที่ครับแล้วเจอกันครับ
ก็เข้ามาแล้วก็แนะนำตัวดิ
สวัสดีครับสวัสดีพี่มนต์สวัสดีพี่เพชรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขวัญน้ำมันพายครับ
คุณอย่าทำเป็นสนิทกับพวกเรานะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ทำไมคุณจะมาใช้คะแนนอะไรตีสนิทพวกผมอะ
ก็อยากจะแบบว่าเฮ้ยผมก็ด้วยความเคารพผมไม่ได้ไปละลาบละล้วงไม่ได้ล่วงเกิน
ดูคุณแบบ เข้ามาถึงแบบว่า
สนิทมากเลย
ดูตีสนิทที่เชื่อคุณก็เข้าใจคือทุกคนเขารู้ว่าขวัญรู้จักกับมนขวัญรู้จักกับเพชร
คือวันนี้คุณเข้ามาไม่ใช่ว่าคุณรู้จักกันแล้วคุณจะเข้ารอบนะคุณขวัญ
ครับก็ แล้วแต่ความสามารถเอาให้เต็มที่เหมือนทุกคนเลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะอยู่ในวังวนนี้แล้วถ้าเกิดไม่ผ่านนะ
โดนด่านะ
มีเวลา2 นาทีพูดมา
ครับก็อย่างที่บอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ใครหลายคนอาจน้อยคนอาจจะรู้น้อยมาก
คุณไม่แนะนำตัวชื่อคุณเหรอ
ก็แนะนำไปแล้วเมื่อกี้ไงอ้าว
ไม่ใช่
ยังไม่จับเวลา
เอาต้องจับเวลาด้วยเหรอ
โอ้เรื่องเยอะเฮ้ย
เดี๋ยว
เรื่องเยอะเว้ย
สวัสดีครับผมขวัญน้ำมันพรายครับเป็นดีเจของเดอะช็อคครับแล้วก็เคยเป็นคนนั่งในเก้าอี้ตัวกลางของสปอร์ตรีแลกครับตอนนี้โดนกลั่นแกล้งโดนกีดกันจากพี่ๆหลายๆคน
คุณเชียร์ทีมอะไรมา
เชียร์แมนยูครับ
เหตุผลในการเชียร์
ชอบอันดับแรกคือชอบทีมเสื้อสีแดงอยู่แล้ว ชอบทีมเสื้อสีแดงแล้วตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าตอนที่ผมเริ่มเชียร์แมนยูเนี่ยลิเวอร์พูลมันเก่งเก่ง ยุคเบสลีย์เอียนรัช สตีฟแม็กมานอะไรแถวนั้นน่ะผมรู้สึกว่ามันเก่งมากและไอ้แมนยูเนี่ยผม ด้วยใจที่แบบว่าพอเปิดไปดูเฮ้ยอย่างน้อยมันเป็นทีมชื่อปีศาจเว้ยมันเท่ดูดุดันดีแล้วพอดูรูปเกมปุ๊บเนี่ยเกมแรกที่ดูสมัยก่อนเนี่ยการที่ดูฟุตบอลถ่ายทอดสดเนี่ยน้อยมากนะพี่น้อยมากได้ดูแบบรายการเจาะสนามสมัยก่อนเอาเทป rerun มาเปิดก็นั่งดูกับอาอะไรเงี้ยคือสมัยก่อนไม่ชอบฟุตบอลเลยไม่ชอบเลย anti มากๆดูทำไมลูกกลมๆไล่เตะกันลูกเดียวอะไรเงี้ยแต่พอเริ่มนั่งดูบ่อยๆปุ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยสนุกดีเว้ย ก็เลยเริ่มชอบแมนยูตั้งแต่ยังไม่ได้แชมป์เนี่ยพี่ รู้สึกว่ามันสู้ไม่ถอยดี
นิดนึงไหนๆก็ไหนๆแล้วคำว่า top five guru เนี่ยมันจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าทีมฟุตบอลที่คุณชื่นชอบเนี่ย
ครับ
ขอสักอย่างที่แบบว่าคนเขาคิดไม่ถึงหรืออะไรยังไงมีไหม
อย่างเช่นหญ้าที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเขาหลายคนน้อยคนจะรู้แล้วว่าเอามาจากไหน
มาจากไหนฮะ
จริงๆแล้วเอามาจากมาเลเซียนะครับ
เหรอ
เป็นหญ้ามาจากมาเลเซีย
มันไม่ใช่หญ้ามาเลใบใหญ่มันไม่ใช่ไม่เหรอ
มันมีมาเลไม่ได้มีใบใหญ่อย่างเดียวพี่เหมือนเมืองไทยไงมีหญ้าอ่อนหญ้าแก่อะไรเงี้ย
เอาหมายความว่าไอ้ที่มันปูในพื้นสนามที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย
ใช่หญ้ามาจากแถบ อาเซียนเนี่ยนะครับมันมีความแข็งแรงทนทานกว่าทนสภาพอากาศมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มั่วอะไรผมอ่านหนังสือมาผมอ่านมาแล้วก็ไปโอลด์แทรฟฟอร์ดมาแล้วไปเหยียบหญ้ามาแล้ว
โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วไงอ่ะ
ใช่ก็ไปดูหญ้าไปดึงเด็ดมาแอบใส่กระเป๋ามาด้วยอันนี้ความลับจริงผมแอบดึงมา
เคยไปเวมบลีย์ป่ะ
เคยผ่าน
เฮ้ยอย่ามาคุยไปโอลด์แทรฟฟอร์ด
ไปทำไมเวมบลีย์
เวมบลีย์
เอาเด็กผีผมก็ต้องไปเอ้าเด็กผี
เวมบลีย์คือเมกะของบอลอังกฤษ
มันไม่ใช่ของเก่าพี่ไปของเก่าหรือของใหม่
ฮะเรื่องกู
นั่นไง
ใช้เวลาเขานานแล้ว
นี่ไง
ขวัญ
เชิญ
ไปพ้น
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับเนี่ยถึงเวลาแล้วก็ไล่เฉดหัวส่งแล้วตลอดเลยอ่ะ
ขวัญเขาก็ชอบฟุตบอลแหละ
คุณต้นตี
เขาก็เป็นคนแบบนี้นะเขาก็แต่ว่าความรู้เขาก็พอมีจริงๆแล้วเขาก็ใช้ได้
ใช้ได้ไม่เร็ว
สวัสดีครับผมชื่อสุชินจูนรัตน์นะครับชื่อเล่นชื่อชินครับทีมที่เชียร์ก็คืออาร์เซนอลครับ เหตุผลที่ผมชอบฟุตบอลก็คือเป็นกีฬาที่ผมเล่นแล้วก็ผมว่ามันมีการได้ใช้ไหวพริบต่างๆในการเล่นเราจินตนาการในการเล่นว่าเราเล่นอย่างเงี้ยมันดูดีแล้วก็มันเป็นการออกกำลังกายทำให้ร่างกายเราแข็งแรง
อาร์เซนอลเนี่ย
อาร์เซนอล
ลองให้แบบว่าวเป็นภาษาอีสานหน่อยไหม
เฮ้ย
คุณลองว่าวเป็นภาษาอีสาน
สมมติรายงานนักเตะว่าวันนี้นักเตะอาร์เซนอล
11 รายชื่อ
11ตัวจริงของอาร์เซนอลมีนี้แต่เป็นภาษาอีสานหมด
อาร์เซนอลมีใครบ้างเชิญเลยครับ
มื้อนี้ก็ มาแจ้งรายชื่อ 11 คนของทีมอาร์เซนอลนะครับประตูเป็น แบนเลโนนะครับ ส่วนเซนเตอร์จะเป็นโซคราติสครับกับแชมเบอร์ครับแล้วก็แบ็กซ้ายจะเป็นเทียนี่ครับแบ็กขวาจะเป็นเบลิน ส่วนกลางตัวรับจะเป็นตอเรล่าคูกับซากาครับ ส่วนปีกจะเป็น เซบายอสครับอันนี้ยืมมาจากเรอัลมาดริดครับ อีกข้างหนึงก็จะเป็นเปเป้ แล้วก็ตัวกลางจะเป็นโอซิลกองหน้าจะเป็นลากาเซตกับโอบามิยองครับ
เฮ้ยไอ้สำเนียงน่ารักนะเอาเป็นว่าลองคุณลองพูดว่าแล้วคุณลองพูดต่อว่า11คนนี้ผลแข่งการคาดว่าการแข่งขันจะเป็นอะไรยังไงบ้าง
คาดการณ์นะครับมื้อนี้ เตะกับแมนยูครับผมว่าชนะ 2-0 แล้วครับ
เฮ้ยแมนยูอีกแล้วคุณต้องมาพ่วงทีมผมตลอดเวลาเลย ลองวิเคราะห์บอล
เอาคู่ไหน
อันเนี้ยคู่เนี้ยเอาคู่เนี้ยเอาคู่อาร์เซนอลที่เจอเชฟยูมาล่าสุด 2-0 คุณดูรูปเกมคุณเปลี่ยนไปขนาดไหนคุณลองสาธยายคุณ
ก็ฟังเชฟยูแมน
เฮ้ยชนะใครมา 2-0 แล้วแมนยู 2-0 โทษที
เกมมื้อนี้ก็เบิ้งอาร์เซนอลเล่น pressing ดีก็เก่าหลายแล้วก็ มีโอกาสสร้างสรรค์เกมดี ในส่วนของแมนยู มื้อนี้ เพิ่นเล่นเหมือนกับ เพิ่นขาดกองหน้ากับปีก เพิ่นเลยบ่สามารถเทียนยังอาร์เซนอลได้ ผลก็เลยออกมาเป็น ชัยชนะของอาร์เซนอล 2-0 ครับ
น่ารักดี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 
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ชินครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมกายนะครับผมธีรพัฒน์ชนะครับผมอายุ 22 ปีครับวันเสาร์นี้ครบ 23 ครับพูดลอยๆครับจะได้ของขวัญนะครับ <laughs> ตอนนี้ศึกษา
อยากได้ของขวัญแบบไหน
มีใครอยากให้ฮะ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีฮะ
ก็พูดลอยๆไปก่อนครับ
ถ้ามีก็น่าจะเป็นพวกกล้วยอะไรพวกนั้น
อาจจะเข้ารอบอาจจะได้เข้ารอบครับ เป็นของขวัญวันเกิดครับ ก็ตอนนี้อยู่ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าครับปี 4 ครับผมคณะนิเทศศาสตร์ครับ สาขา BC Broadcast ครับวิทยุโทรทัศน์นะครับก็คือเรียนสายนี้มาโดยตรงนะครับผมเด็กๆเนี่ยผมเนี่ยคือปฏิบัติตนได้ว่า จะมีความฝันอยู่2อย่างก็คือการได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วก็รวมถึงการได้ทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับฟุตบอลนะฮะก็คือเริ่มเดินสายฟุตบอลอาชีพมาก่อนนะครับความฝันที่2ของเราก็คือการได้เป็นนักข่าว ก็เลยสร้างเพจขึ้นมาเพจนึงก็คือเพจ Did You Know ครับตอนนั้นก็เพจผมก็จะมีข่าวกีฬาจะได้เป็นข่าวกีฬาก่อนประมาณปีหนึ่งผมก็ทำข่าวกีฬาไปในเพจแต่อาจจะไม่ได้ดังมากนะครับ จนมาปีที่2เริ่มมาเป็นเปลี่ยนชื่อเพจเป็นแจ็ควิเชียร์ไทยแลนด์เพราะส่วนตัวผมมีแจ็ควิเชียร์เป็นไอดอลอยู่แล้วนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นแจ็ควิเชียร์ไทยแลนด์
แล้วทำไมคุณชอบแจ็ควิลเชียร์
ผมเล่นสไตล์แกครับผมชอบลุยๆครับ
สไตล์หมูหมูเองนะ
สไตล์ไหนเจ็บบ่อยๆ
สไตล์
เจ็บบ่อย
เสียบอย่างนั้นเลยครับผมชอบ
โคตรหมูเลยแจ็ควิลเชียร์เนี่ย แล้วการที่จะเป็นกูรูเนี่ยมันจะต้องรู้ ทุกอย่าง
ครับผม
ถูกไหม บอลไทยเราก็น่าจะพอได้แหละคุกคีไปสักพักหนึ่งเนาะนะบอลต่างประเทศนี่ถนัดอะไรสุดฮะ
ถนัด ก็ต้องพรีเมียร์ลีกแล้วครับ
อย่างเดียวเลยเหรอ
แล้วก็
เราให้เขาลองวิเคราะห์ นะเราอยากจะให้วิเคราะห์ที่สัก เร็วๆนี้นะ
ใกล้ๆ
EFL ครับเอาคู่เลสเตอร์ กับวิลล่าแล้วกันเพราะให้วิเคราะห์แมนยูแมนซีมันวิเคราะห์ง่าย
รอบรอง
เอาเลยนะครับ
เอาเลยดิเอา
เลสเตอร์นะครับเล่นรู้สึกว่าจะเล่นที่ King Power ด้วยนะครับคืนนี้
ไม่ต้องรู้สึกเล่นเลย เล่นที่ King Power
แล้ววันนี้เลสเตอร์ครับผมมองว่า บอลลีก ก็มีลุ้นยูฟ่ามีลุ้นไปยูฟ่า อาจจะแบบ พักตัวได้แต่แอสตันวิลล่า ไม่แพ้ในเกมครับผม ผมมองว่าความกระหายของเลสเตอร์กับแอสตันวิลล่ากับถ้วยนี้แอสตันวิลล่านานๆจะมาถึงรอบนี้ที่ผมว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วแถมเอาชนะลิเวอร์มาก่อน 5-0 นะก่อนจะถึงรอบนี้ผมมองว่าแอสตันวิลล่าอาจจะต้องเอาถ้วยนี้ครับ ก็มีตัวสำคัญอย่างแจ็คกิลลิตนะฮะ แล้วก็มีผมรู้สึกแอสตันวิลล่าเป็นทีมเดียวที่เสริมตัวเยอะที่สุดปีนี้เพราะว่าปีนี้เขาอาจจะต้องได้สักถ้วยแล้วครับเข้าชิงก็ถือว่าโอเคสำหรับแอสตันวิลล่าเพราะว่าวันนี้แอสตันวิลล่าไม่แพ้ในเกมครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็ต้องลุ้นกันต่อครับ
เขามองแบบนั้นนะ
เขามองแบบนั้น
เขามองแบบนั้นก็ได้แล้วแต่ทัศนะ นะ
โอเค
ครับได้ฮะ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมวีรพลยศสุภากรนะครับอายุ38ปีนะครับตอนนี้ทำงานเป็นฟรีแลนซ์อยู่นะครับก็ทำงานฟรีแลนซ์เกี่ยวกับแอปพลิเคชันบ้างทำงานหลายๆอย่างนะครับก็ก่อนหน้านี้ทำงานวงไอทีมา10กว่าปีแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นฟรีแลนซ์มาประมาณ2ปีแล้วนะครับก็ ตัวเองทำงาน เรียกว่าทำงานเรียกว่า hobby ก็คือทำเพจ Arsenal in Thailand นะครับแล้วก็ใช้เวลาทำตั้งแต่ปี2011ประมาณ8ปีแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เป็น Official Sponsor Club นะครับก็ได้รับ สิทธิ์จากสโมสรเรียบร้อยนะครับผมชอบฟุตบอลเพราะอะไรผมชอบฟุตบอลในเรื่องเกี่ยวกับว่าตั้งแต่เด็กแล้วนะครับดูบอลตั้งแต่เด็กพี่น้องก็เตะบอลกันเราก็เตะบอลตามแต่บ้านนะครับเมื่อก่อนถูกลิเวอร์พูลฝังหัวว่าต้องเป็นลิเวอร์พูล แล้วพอไปบอกว่าจะไปลิเวอร์พูลกับพี่เขาบางเขาบอกว่าเฮ้ยเต็มว่ะบอยเป็นไม่ได้เราบอกมันมีเต็มด้วยเหรอวะผมว่าเต็ม ไอ้เราก็เด็กป.2 อะพี่เชื่อเต็มก็เต็ม เราก็เลยไปดู1994ไปดูบอลช่อง5ครับเขาบอกว่าอาร์เซนอลเตะกับปาร์ม่านะครับวินเนอร์คัพปี1994ที่โคเปนเฮเกน แล้ววันนั้นเขาบอกว่าเอียนไรท์ไม่เล่นเขาบอกเก่งมากเอียนไรท์ผมไม่รู้จักเอียนไรท์หรอกรู้จักว่าไม่เก่งเลยคนนี้ทีมนี้แพ้แน่สุดท้ายอาร์เซนอลชนะ 1-0 นั่นคือจุดเริ่มต้นการเป็นแฟนอาร์เซนอล และเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะค้นหาว่าฟุตบอลจริงๆแล้วนอกจากเตะให้เข้าประตูเนี่ยมันคืออะไรเราก็เริ่มดูฟุตบอลมา
อ่ะก็อยากให้วิเคราะห์ ทุกอย่างของอาร์เซนอลณวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควร เนาะผ่านมาสัก 2-3 เกมละเห็นความแตกต่างยังไงอนาคตจะเป็นยังไงลองดูอาร์เซนอลทีมรักของตัวเอง
อาร์เซนอลมีโครงสร้าง 3 ส่วนครับคือโครงสร้างในส่วนของเจ้าของทีมคือสแตนโคเรนเก้ 93.6% ที่ถือ Standard ที่ถือ stake นี้อยู่นะครับจ้างบอร์ดบริหารมาคือทางราอูลซานิฮีเอดู วินายเบเดกาเซมรุตฟามี่แล้วก็ทีมงานที่เป็นบอร์ดครับที่เขาเรียกบอร์ดบริหาร director เขาเนี่ยหนึ่งกลุ่มแล้วก็เป็นตัวโค้ชตั้งแต่อังเกลเดต้ายาวไปจนถึงผู้เล่นจนถึงสตาฟโค้ชแล้วก็ตามแต่แล้วก็แฟนบอลตอนนี้สถานการณ์อาร์เซนอลคือต้องบอกก่อนว่าตัวสแตนโคเรนเก้ไม่ลงทุน สแตนโคเรนเก้อ้างอิงจากข้อมูลของวินัยเบเดกาเซมพูดว่าอาร์เซนอลตรงนี้ เงินมาจากไหนเงินมาจากการที่คุณซื้อขายผู้เล่นคุณมาจากการที่คุณหา sponsorship ได้ และคุณเกิดการขายตั๋วแฟนบอลซื้อของ merchandise นี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลเรียกว่ากำไรและเงินทุนที่ไทยสแตนโคเรนเก้อ้างด้วยเหตุผลว่ากลัวติด FFP ก็เลยไม่ลงเงินสักบาท
เอางี้เอาสั้นๆเลย สมมติสเปอร์ต้องซื้อตัวเอามา2ตัวดิคิดว่าคุณจะซื้อใคร
กองหลังหนึ่งคนครับผมไม่บอกชื่อแล้วกันว่าเป็นใครแต่ต้องซื้อกองหลังแน่นอนเพราะกองหลังสเปอร์เสียแทบทุกเกม ที่ผ่านมามีชนะแค่เบอร์ลี่ 5-0 เกมนึงมั้งที่ไม่เสียหลังจากนั้นมาสเปอร์กระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่น
แล้วชอบ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่สเปอร์ไม่ยอมตัดสินใจเรื่องคริสเตียนเอริกเซนให้เร็วตั้งแต่ตอนช่วงสิงหาคมถ้าตัดสินใจเร็วป่านนี้ได้เงินก้อนโตอีกหนึ่งก้อนไปเสริมผู้เล่นแล้ว
โอเค
ได้ครับ
ประมาณนี้
ครับผมขอบคุณครับ
ก็ ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับนิดนึงพอเข้าไปจริงๆตอนแรกบอกไม่ตื่นเต้นเข้าไปจริงๆก็ตื่นเต้นนิดนึงแต่ก็สนุกดีครับเพราะว่า ทั้งสองผู้กรรมการเนี่ยก็ค่อนข้างจะคุยแบบสนุกๆนะครับเราก็ค่อนข้างจะผ่อนคลายแล้วก็ได้เล่าเรื่องในสิ่งที่เราอยากจะพูดได้เล่าเรื่องได้คุยกันในเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลที่ รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกดีนะครับก็ประสบการณ์ใหม่ดีครับสนุกดี
ก็พูดถึง character เขาอาจจะขาดเรื่องการมีเสน่ห์การพูดแล้วดึงดูดคน
การพูดแล้วน่าฟัง ใช่ไหมเมื่อกี้เขาเร็วแล้ว มันจะไม่มีช่วงหยุดเลยมันจะแบบเวอร์เวอร์ตลอด เป็นพระเอกหนังไม่ได้แต่
พระรองได้
เขียนบท
เขียนบทได้
เขียนบทได้และเขียนบทดีอะไรอย่างเงี้ย
ยกฉากได้
ประมาณนั้น
ครับผม
ครับชื่อทัชพลนะครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์นะครับ
ครับ
AKA ทักมาชิโดะนะครับ
อะไรนะ
คืออะไรครับ
AKA ครับทักมาชิโดะ
ทักมาชิโดะ
ครับ
มันคืออะไรทักมาชิโดะ
มันคือ ดีเจครับเปิดแผ่นนะครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
คือความฟุตบอลเนี่ยผมเคยไปอังกฤษ3ครั้ง โดยการออดิชั่นหมดเลย
ออดิชั่นไปทำอะไร
ครั้งแรกไปเตะจุดโทษโจฮาร์ทครับ
อ๋อ
ครับแล้วครั้งที่2ไป ดูบอล แล้วครั้งที่3ก็ไปดูบอลเหมือนกัน ก็วัดความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลเลย
อ๋อเหรอ ไม่ถามว่าไอ้แฟชั่นฟุตบอลเนี่ยหมายถึงอะไรบ้าง
สตั๊ด เสื้อบอล ถุงเท้า headband อะไรเงี้ยครับผม
คือคุณเป็นแหล่งรวมของเก๊เลย
ของแท้ครับพี่ครับ
ของขโมยมา
ของซื้อครับพี่ครับผม
คุณคิดว่าคุณมีไหมหรือว่าคุณจะมีอะไรมาให้ผมเลือกให้คุณเป็นกูรู
ผมรับรองเลยว่าพี่เลือกผมอ่ะไม่ผิดหวังแน่นอน
คุณรู้เยอะ
เดี๋ยวผมเปิดเมมให้พี่เอง
เดี๋ยวนิดนึงเมมอะไรต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนเมมอะไร
ร้านเช่าวิดีโอครับพี่
ถุย
สวัสดีครับผมชื่อธนพลตระกูลประดิษฐ์ครับชื่อเล่นชื่อปอนครับอายุ 26 ครับตอนนี้ ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวครับช่วยแม่ขายของอยู่ เหตุผลที่ชอบฟุตบอลก็คือผมรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่เข้าถึงง่ายครับ ทั้งดูด้วยเล่นด้วยแล้วก็มันมีเสน่ห์มากกว่ากีฬาอื่นผมรู้สึกว่ามันคาดเดาไม่ได้ครับมันมีเรื่องที่แบบเหนือความคาดหมายเยอะตั้งแต่ตลาดนักเตะจนแบบอดีตโค้ชเจอทีมเก่านักเตะยิงทีมเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีค่ะแป้งนะคะกรชนกค่ะ ตอนนี้เป็นแอร์โฮสเตสค่ะอยู่สายการบินแอร์เอเชีย
เอาตรงๆเลยเกี่ยวกับฟุตบอลเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลากัน
ได้ค่ะ
มีแฟนหรือยัง
แฟนหมายถึง
แฟนเนี่ย
ทีมแฟนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่เอาแฟน
มีแฟนหรือยังอ่ะนิดนึงครับเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ค่ะ
ได้ยังไงเพราะอะไร
ง่ายๆเลยค่ะแฟนชอบค่ะ
เอามีแฟนเหรอไปไหนมา
เลิกเลย เอาเฮ้ยเก็บกล้องเลยรออะไรกันวะ
กลับบ้านเลยแล้วกันนะคะ
เฮ้ย ใครเป็นคนคัดวะ
เป็นไงครับสัปดาห์ที่2นะครับเราก็ได้พบกับ ผู้เข้าแข่งขันหลายคนที่อยากจะมาเป็นกูรูแล้วทีนี้นี่สัปดาห์ที่2แล้วนะเดี๋ยวเราเหลือสัปดาห์หน้าเรามาดูนะครับที่เหลือว่ามีใครน่าสนใจนะครับ
นะฮะเดี๋ยวเจอสัปดาห์หน้าครับ